อ่ะตอนนี้ดรเอมาแล้วค่ะ
ครับจากรถไฟฟ้าเราไปดูเทคโนโลยีเพื่อช่วยเหลือคนพิการจากสจลนะครับอาจารย์สุชัชวีร์สุวรรณสวัสดิ์นะครับอธิการบดีสจลอยู่ในสายสวัสดีครับอาจารย์เอครับ
สวัสดีค่ะดรเอค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านนะครับหนึ่งสัปดาห์ผ่านไปเร็วๆนะครับแต่ว่าตอนนี้อากาศดีอย่างไรก็ตามก็ขอให้ทุกท่านนะครับดูแลสุขภาพด้วยนะครับอากาศมันเย็นๆนะครับ
<laughs> ใช่ค่ะเป็นยังไงบ้างคะนวัตกรรมเพื่อ ผู้พิการที่สจลคิดค้นไว้
เราภูมิใจนะพี่กุ้งครับท่านผู้ฟังครับ เพราะว่าที่จริงแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ว่าจะต้องเป็นคนพิการเท่านั้นเนี่ย
ค่ะ
ผมเชื่อว่าพวกเราทุกคนเนี่ย สักวันเนี่ยเราก็ต้องนั่งรถเข็นถูกป่ะ
สูงอายุ
ครับ
นะใช่ครับถ้าเกิดไม่นั่งรถเข็นแสดงว่าตายไปก่อนเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นนะ
ครับ
ถูกไหมฮะ
<laughs> ค่ะ
คือมันต้องเกิดแล้วก็ต้องแก่เจ็บตายอย่างงี้ใช่ไหมฮะ
<laughs>
นะครับไม่ใช่เกิดแล้วไม่ทันแก่ตายไปไม่ใช่อ่ะต้องโดยเฉพาะคนไทยอายุยืนขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ ค่ะ
คุณแม่ผมเดี๋ยวนี้ก็จะต้องใกล้ๆนั่งรถเข็นแล้ว
อืม
นั้นพระจอมเกล้าลาดกระบังเนี่ยเราคำนึงถึงจุดนี้มากขณะโรงพยาบาลที่เราสร้างโรงพยาบาลพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารเนี่ยเราเน้นเลยนะครับเราจะสร้างนวัตกรรมเพื่อผู้สูงอายุผู้พิการเนี่ยเพราะมันใช้ร่วมกันได้
อืม
ครับ ข้อจำกัดของผู้พิการในเมืองไทยก็คือไปไหนไม่ได้เลยอ่ะ
ค่ะ
คือว่า ฟุตบาทก็อย่าว่าแต่ผู้พิการเลยพวกเราเดินก็ยังหัวทิ่มนะฮะหรือว่าไปไหนสถานที่ราชการ
ครับ
เนี่ยเอาชัดๆเลยอ่ะยังไม่ต้องเป็นโรงแรมหรืออะไรอ่ะก็ใช่ว่าทุกที่ที่จะมีทาง ลาดแล้วเป็นทางลาดที่แบบ
อื
ไม่ตั้งใจทำให้คนพิการขึ้นไปได้นะครับเพราะงั้นแล้วเมืองโดยเฉพาะกรุงเทพยังต้องปิดอีกเยอะแต่กว่าจะเปลี่ยนเนี่ยคนพิการก็ต้อง
ม
ต้องอยู่ได้ไปหาหมอได้หรือต้องทำหากินได้
ค่ะ
ตรงนี้พระจอมเกล้าลาดกระบังเราภูมิใจนะเราถือเป็นที่ที่แบบ
อืม
แรกๆแล้วก็ทำจริงจังอ่ะ เราทำ รถไฟฟ้า เพื่อคนพิการ
อืม ค่ะ
เราทำแท็กซี่เพื่อคนพิการ รถไฟฟ้าเพื่อคนพิการเนี่ยคนพิการเนี่ยสามารถขับได้ตัวเองขับได้ด้วยตัวเองเป็นรถสามล้อมีระบบไฟฟ้า นะครับแล้วเมื่อสักครู่นี้พี่กุ้งเล่าให้ฟังว่าต่อไปจะมีที่ชาร์จมากขึ้น
ใช่ค่ะ
ตรงนี้ช่วยผู้พิการได้เยอะเลย แต่ว่า
อืม
จะทำยังไงถึงว่าผู้พิการต้องลงไปชาร์จเนี่ย ตรงนี้ต้องมานั่งคิดกันต่อไปครับพี่กุ้งแต่วันนี้เราถือว่าเราทำมายาวนานน่าจะทำมายาวนานที่สุดแล้วนะครับ
ค่ะ อืม
โอ้ครับพอฟังแบบนี้เนี่ยจุดเริ่มต้นมาจนถึงปัจจุบันนี้ยานยนต์การสัญจรที่เกี่ยวกับผู้พิการจากนวัตกรรมที่สจลคิดมีอะไรบ้างเราเห็นอะไรมาแล้วบ้างครับอาจารย์ครับ
โอ้เยอะมากเลยครับอันดับแรกก็คือ รถ รถเข็นก่อน
ค่ะ
พี่เล็กครับท่านผู้ฟังรถเข็นเนี่ยลำบากมาก คือผู้พิการเนี่ยมักจะอ่อนแอไม่ใช่นักกีฬาทุกคนเนี่ยการจะเข็นรถไปเองเนี่ยลำบากมาก
อืม
เราติดตั้งระบบมอเตอร์ นะครับมีแบตเตอรี่เนี่ยก็สามารถเนี่ย นะครับ ไม่ต้องที่ต้องไปเข็นเอง แล้วใครจะหาคนมาดูแลเดี๋ยวนี้มันก็ยากขึ้นทุกวันนะครับ
ค่ะ
ญาติพี่น้องก็ทำหากินเท่านั้นไม่พอ ผู้พิการบางคนเนี่ยอย่าว่าแต่ ขาพิการเลยมือเนี่ยก็ไม่ได้ เราสามารถทำระบบที่สั่งการโดยสายตาได้ครับ
อืมเป็นยังไงคะ
ครับ
แสดงว่าสายตามองไปทางซ้ายเลี้ยวซ้ายมองไปทางขวาเลี้ยวขวา
อืม
นะครับ นะครับ พยักหน้านิดนึงไปหน้าเงยหน้านิดนึงไปข้างหลัง
อ๋อฮะ
เราทำเพื่อผู้พิการเนี่ยจากคอคอลงไปเลยทำได้ ด้วย คณาจารย์วิศวกรรมชีวการแพทย์ และผลงานนี้เคยไปโชว์ในต่างประเทศมาแล้วภูมิใจมากครับ
อ๋อแล้วมีการเอามาใช้จริงๆหรือยังคะเจ้าเอ่อรถไฟฟ้าเพื่อคนพิการเนี่ยค่ะ
ใช้จริงไปนานแล้วครับพี่กุ้งแล้วก็ได้รับการสัมภาษณ์จากโทรทัศน์หลายช่องเลยอาจารย์ที่ทำเนี่ยเขาจบสแตนฟอร์ดมาเลยนะฮะ
อ๋อ ค่ะ
เป็นคนที่เก่งมากๆในทีมงานชุดนี้ชีวการแพทย์เนี่ยเขาสามารถ
อืม
สร้างรถไฟฟ้ารถเข็นไฟฟ้าคนพิการที่พิการตั้งแต่คอลงไปได้อันนี้เราภูมิใจมากครับอันนั้นก็คือ ผลงานแรกที่พี่เล็กถามครับ
ครับ
ค่ะ
ครับอาจารย์ครับและถ้าอย่างนี้เนี่ยครับโจทย์ที่สำคัญในการคิดของขึ้นมาเพื่อคนพิการเนี่ยครับคือเชื่อว่ามันเป็นเรื่องสำคัญทุกคนเห็นตรงกันละมันมีอะไรที่เป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆหรือเป็นเรื่องสำคัญไหมครับที่นักออกแบบหรือนักนวัตกรรมเนี่ยควรจะต้องใส่ใจครับ
คำถามดีมากครับพี่เล็ก การทำให้คนพิการเนี่ย มัน มันไม่ง่ายนะครับเพราะคนทำส่วนใหญ่เขาไม่ได้พิการเขาไม่เข้าใจบางที
ค่ะ อืม
นะครับแต่เราต้องจินตนาการให้ถูกไปสัมภาษณ์เขาบางทีคนพิการก็ตอบอะไรไม่ได้ชัดเจน เราต้องจินตนาการว่าเราอยากจะสร้างนะครับรถเข็นหรืออุปกรณ์สักอย่างหนึ่งที่ทำให้เขาเนี่ยสั่งการได้โดยไม่ต้องทำอะไรได้ไหมในอนาคตถ้าเกิดว่าสามารถเชื่อมโยงกับ เส้นประสาททางสมองเขาได้หรือเชื่อมโยงกับเส้นประสาทในแขนในขาเขาได้เนี่ยไอ้นั่นเป็นจุดสูงสุดที่เราต้องไปให้ถึงตรงนี้ ผู้วิจัยต้องมีจินตนาการมากๆข้อที่หนึ่งนะครับผู้พิการไม่สามารถสื่อสารได้แบบนี้หรอกต้องจินตนาการเองให้ได้ตีโจทย์ให้แตก
อืม ค่ะ
ข้อสองคือต้องนำเทคโนโลยีทุกอย่างวิศวะไฟฟ้า วิศวกรรมพลังงานวิศวกรรมเครื่องกล นะครับวิศวกรรมวัสดุศาสตร์ไม่ใช่ทำรถไฟฟ้าแล้วมันหนักมากมันก็กินพลังงานนะครับมันก็ไม่ได้
อืม
พูดง่ายๆคือต้องรู้วิศวกรรมทุกแขนงและรู้ทางด้านการแพทย์ด้วยนั่นคือข้อที่สอง และข้อที่สามก็คือหลังจากทำที่สำเร็จแล้วเนี่ยการเรียนรู้ต่อเนื่องกับผู้พิการเนี่ยเป็นอะไรที่
อืม
ซับซ้อนยากมากนะครับต้องใช้ทั้งงบประมาณต้องใช้ทั้งเวลาสามข้อนี่แหละครับที่จะสามารถ ทำรถเข็นหรือทำอุปกรณ์ช่วยคนพิการได้ซึ่งตรงนี้แหละครับประสบการณ์สำคัญซึ่งพระจอมเกล้าลาดกระบังมีประสบการณ์เรื่องนี้มายาวนานเรามีข้อได้เปรียบตรงนี้แหละครับ
ค่ะ ค่ะ คือก่อนที่เราจะทำก่อนที่จะออกแบบมาเนี่ยคณาจารย์หรือว่านักวิจัยเนี่ยเขาต้องไปสัมภาษณ์ไปพูดคุยไปเก็บข้อมูลในเชิงลึกถึงความต้องการของผู้พิการอย่างไรบ้างคะ
โอ้มากครับคือไม่ได้สัมภาษณ์อย่างเดียวแล้วครับพี่กุ้ง เพราะอย่างที่ผมเรียนไปสัมภาษณ์บางทีเขาตอบไม่ได้อะเพราะเขาไม่เข้าใจเทคโนโลยีว่ามันจะทำอะไรกับเขาได้บ้าง
อืม ค่ะ
เขาบอกเขาอยากให้รถมันไปได้ก็โอเคแล้ว
อืม
แต่เราต้องคิดว่ารถไฟฟ้าไปได้จะชาร์จตรงไหนแบตเตอรี่ไปแป๊บเดียวรถมันหนัก
อืม
เขาก็ตอบเราไม่ได้หรอกครับพี่กุ้ง
อืม
นะครับแล้วถ้าเกิดไปเจอทางลาดที่มันลาดมากๆจะขึ้นยังไงเขาหัวทิ่มมาจะทำยังไงจุดศูนย์ถ่วงเป็นยังไงเขาตอบไม่ได้หรอกครับมันเป็นจินตนาการซึ่งนักวิจัยเนี่ยต้องมีมากๆเลยนะคือข้อที่หนึ่งสำคัญสุดๆครับเพราะสัมภาษณ์อย่างเดียวเอาไม่อยู่ครับ
อืม อืม ค่ะ การจินตนาการตรงนี้ก็ต้องเหมือนเอาใจตัวเองเข้าไปนั่งว่าถ้าตัวเองเป็นคนที่ต้องใช้สิ่งของสิ่งนั้นเนี่ยเอ่อจะทำยังไงให้มันใช้งานได้จริงแล้วก็ safe safety สุดขีดสำหรับคนที่ที่ใช้งานนั่นเอง
โอ้ยากมาก
อืม
ครับ
แล้วต้องมีประสบการณ์ในต่างประเทศด้วยเพราะว่าข้อมูลในต่างประเทศมีครบถ้วนมากกว่าผู้พิการไทยเพราะก็ช่วยเหลือผู้พิการมายาวนานมากกว่า
ตัวเนี้ยที่
ถ้าเกิดเราไม่ได้มีข้อมูลจากต่างประเทศเสียเปรียบมากครับ
ค่ะ อืมค่ะที่บอกว่ามีการนำมาใช้แล้วเนี่ยการใช้งานในเชิงพาณิชย์เนี่ยเข้าใจว่าตลาดผู้พิการเนี่ยจะเป็นตลาดที่กว้างอยู่ เอ่อตรงนี้มีการพัฒนาในเชิงพาณิชย์หรือยังคะ
เรามีความร่วมมือกับหลายหน่วยงานนะครับทางรัฐบาลนี่ก็ช่วยทั้งพมนี่ก็ช่วย
อืม
กระทรวงอวนี่ก็ช่วยเพียงแต่ว่าของแบบนี้ ของดีๆต้องนำเข้านะครับ รถรถ รถเข็นที่คุณกฤษณะละไลพี่อ๋อยใช้
ค่ะ
ครับ
อะนะครับมนุษย์ล้อเนี่ย
อืม
ไอ้คันดีๆของแกเนี่ย สี่ห้าแสนนะครับ
โห
โอ้สี่ห้าแสน
ทำไมราคาสูงขนาดนั้นล่ะฮะ
ใช่ฮะมันจะมันเบาแล้วมันก็ปรับยืนได้อะไรได้นะครับ
อ่า
อืม
ในขณะไม่มีระบบอัตโนมัติอย่างที่เราทำเนี่ย มาจากเยอรมันเขาเยอรมันคิดละเอียด
ค่ะ
นะครับไต้หวันอาจจะเหลือหลักแสนถ้าเกิดเป็นของดีๆแต่ถ้าเกิดเข็นธรรมดาครับพี่เล็กหลักพันก็มีแต่มันไม่ได้หรอกครับแบบนั้นน่ะมันต้องมีคนคอยเข็นให้เราอ่ะมันมันไม่ใช่
อืม ค่ะ
เราต้องคิดไปไกลแบบเยอรมันซึ่งตรงนี้ เยอรมันขนาดเขาไม่ได้ไประบบที่สั่งการได้ทางสายตาเนี่ย เขาก็จะครึ่งล้านอยู่แล้วว่ะพี่เล็กอันนี้จริงๆครับ
แล้วที่เราทำล่ะแล้วของเราล่ะคะ
โอ้ยถ้าเกิดจะทำแบบนั้นก็อย่างน้อยหลักแสนครับพี่กุ้งแต่ว่ามันก็ยังถูกกว่านำเข้าเยอะ
อื
นะครับ
ม
แต่อย่างที่บอกนะครับวัสดุศาสตร์วัสดุศาสตร์คือจุดตายครับ
ครับ
มีแบตเตอรี่เคลื่อนไหวยังไงก็ตามถ้าเกิดของมันหนัก มันก็ไปไม่รอดเหมือนรถไฟฟ้ายุคใหม่ใช้คาร์บอนไฟเบอร์หมดแล้วต่อไปรถเข็นก็ต้องใช้คาร์บอนไฟเบอร์ใช้กาไฟกาฟีนไอ้พวกนี้แพงสุดๆครับ
อืม
แค่เป็นแร็กเก็ตเทนนิสก็หลายหมื่นแล้วใช่ไหมฮะแล้วมาเป็นรถล่ะครับจะเป็นเท่าไหร่
อืม
รถผู้พิการถ้าเกิดเป็นรถสปอร์ตเนี่ยราคาเป็นสิบ
อืม
สิบล้านอย่างที่เราเห็นกันอยู่ถูกไหมฮะ
ค่ะ
วัสดุพวกนี้แหละครับเป็นวัสดุที่ผู้ผู้พิการจริงๆแล้วจำเป็นต้องใช้ และเราต้องผลิตภายในประเทศให้ได้
ครับพอฟังแบบนี้มันมีช่องว่างอยู่เยอะและกลายเป็นว่าถ้าจะเข้าถึงสินค้าเข้าถึงเครื่องอำนวยความสะดวกดีๆต้องมีเงินเยอะๆแล้ววันนี้วัสดุศาสตร์ของเราในการตอบโจทย์ทั้งผู้สูงอายุกับผู้พิการมันไปขนาดไหนล่ะครับ
ไปไกลแล้วครับพี่เล็กครับเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเราได้เซ็นสัญญากับ องค์กรเอกชนขนาดใหญ่เราสามารถผลิตกาฟีน กาฟีนเนี่ยนะครับบางกว่ากาไฟ นะครับพูดง่ายๆว่ามีความแข็งเหมือนเพชรเลยแต่น้ำหนักเบามากๆเป็นวัสดุขั้นสูงเลยคนคิดได้วันโนเบลไพรซ์และกระบังสามารถผลิตได้แล้วแต่ผลิตได้สัปดาห์
อืม ค่ะ
ไม่กี่กรัมแต่ตอนนี้จะทำให้ได้ว่า เดือนเนี่ยต้องผลิตได้เป็นกิโล มีแล้วแล้วตรงนี้จะเป็นก้าวกระโดดเลยต่อไปผลิตภายในประเทศได้ผลิตได้เยอะราคาถูก ผู้พิการจะได้ใช้ของที่ดีกว่าเยอรมันนะพูดอย่างนี้นะครับ
อืม ค่ะ
ในราคาที่ถูกกว่าเป็นสิบเท่าได้ กำลังเดินทางไปจุดนั้นครับ
อืม เรียกว่าอะไรนะคะวัสดุตัวนี้
กราฟีนครับ
กาฟรีน
ครับ
เป็นพ่อกาไฟเลยครับพูดอย่างนี้ครับ
อ๋อ แล้วกาฟีนเนี่ยมันเอามาเป็นส่วนประกอบของของอะไรในในในรถเข็นของคนพิการได้บ้างคะหรือว่าทั้งคัน
โอ้วัสดุทุกอย่างเลยครับพี่คุณครับทั้งคันได้เลยครับ คือทั้งน้ำหนักเบาแข็งแรงมากหรือเป็นอวัยวะเทียมก็ยังได้
อืม อืมค่ะ
ครับ
เป็นเสื้อเกราะที่บางเหมือนในหนังจอห์นวิกเนี่ยได้เลย
โอ้ฮะ
สูตรเนี่ยยิงไม่เข้าได้นี่คือกราฟีนเรื่องจริงครับ เป็นคาร์บอนนะครับที่เป็น พูดง่ายๆว่าชั้นเดียวแต่ว่าแข็งอย่างกับเพชรนำไฟฟ้าดีกว่าทองคำนำความร้อนดีกว่าทองแดงเป็นพ่อของกาไฟนะฮะเก่งไม่เก่งครับ
อืม <laughs>
ครับ
เออ
พอฟังแบบนี้แล้วก็ทำให้เห็นว่าวัสดุศาสตร์มันก็จะต้องไปพร้อมกับแนวคิดในการรองรับกับเรื่องของผู้พิการกับผู้
โอ้ ใช่ครับ
อืม
สูงอายุนะครับทีนี้ลองเปรียบเทียบให้เห็นภาพได้ไหมครับว่าโอ้เรื่องไปดูแลคนพิการผู้สูงอายุในต่างประเทศกับในไทยเรายังมีช่องว่างต่างกันมากน้อยแค่ไหนและมีอะไรให้เราทำเพิ่มได้อีกครับ
ใช่ครับ เยอะมากๆครับพี่เล็กครับอันดับแรกคือผู้พิการผู้สูงอายุไม่สามารถเข้าถึง สิ่งอำนวยความสะดวกของรัฐได้เลยเพราะเขาต้องเดินทางนะครับนอกเหนือจากวัสดุศาสตร์ที่เราจะทำให้เขาได้ใช้ของที่น้ำหนักเบานะครับไม่สิ้นเปลืองพลังงานไปได้ไกลมีความปลอดภัยแล้วแอปพลิเคชันวันนี้ผู้พิการก็ต้องใช้โทรศัพท์มือถือที่แตกต่างจากนะครับคนปกติทั่วไปนะครับก็อาจจะมองไม่เห็นนะครับระบบสัมผัสของเขาอาจจะไม่คล่องแคล่วแอปพลิเคชันตรงนี้ต้องมีการปรับปรุงอีกเยอะนี่คือช่องว่างถ้าเกิดแอปพลิเคชันตรงนี้ซึ่งลาดกระบังเนี่ยทำมาตั้งแต่ปีหกสิบเนี่ยถ้าเกิดเราสามารถทำให้ผู้พิการเข้าถึงได้จะลดข้อจำกัดจำนวนมากครับ
อืม อืมค่ะ
ครับและจากนี้แผนพัฒนาต่อไปของทางสจลเพื่อที่จะทำเพื่อผู้พิการมีอะไรอีกบ้างรวมถึงรองรับกับสังคมผู้สูงวัยด้วยครับ
เราสร้างโรงพยาบาลพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารไงครับ ที่รายการก็ช่วยกันประกาศให้ผู้มีจิตศรัทธาคนไทยมาร่วมกันบริจาคโรงพยาบาลนี้นอกจากรักษาแล้วจะมุ่งเน้นในการสร้างเครื่องมือแพทย์นวัตกรรมเพื่อผู้ผู้พิการและคนแก่ ทุกรูปแบบครับไม่ใช่แค่รถเข็นนะครับจะเป็นเครื่องฟอกไตในอนาคตนะครับจะเป็นระบบติดตามตัวจะเป็นระบบรักษาทางไกลถ้าเกิดผู้พิการล้มในบ้านนะครับสัญญาณนี้จะส่งไปถึงโรงพยาบาลมารับทันทีนะครับมีระบบที่กำไลข้อมือรู้สถานภาพของร่างกายผู้สูงอายุซึ่งปัจจุบันน่าสงสารถูกทอดทิ้งให้อยู่บ้านตามลำพังนี่คือสิ่งที่ความฝันของผมแล้วก็พระจอมเกล้าลาดกระบังจะต้องทำให้สำเร็จภายใต้โรงพยาบาลพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารแห่งนี้ครับ
อืมค่ะ
ครับ พอฟังแล้วก็น่าทึ่งนะฮะกับสิ่งที่บทบาทของสจลทำแล้วก็
อืม
มีข้อความเข้ามาทักทายดรเอเยอะนะครับ อาจจะเน้นย้ำอีกสักครั้งหนึ่งได้ไหมครับ ถ้าอยากเข้าไปดูรายละเอียดหรือว่าบริจาคให้กับทางโรงพยาบาล แล้วก็ช่วยเหลือโครงการวิจัยต่างๆของสจลไปที่ไหนได้บ้างครับ
ครับง่ายๆครับพิมพ์เข้าไปที่ Google ก็ได้ครับพิมพ์คำว่าโรงพยาบาลพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหาร ก็จะเขาก็จะ ส่งเราไปที่ เว็บไซต์หรือว่า Facebook ก็จะมีหน้าบัญชีของธนาคารกรุงไทยนะครับก็นอกจากท่านช่วยในการเปลี่ยนแปลงประเทศไทยแล้วนะครับช่วยเหลือคนแล้วก็ตัวเราด้วยด้วยนะครับยังได้ลดหย่อนภาษี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยครับ
อ๋อฮะ ได้ครับ วันนี้ก็ค่อนข้างชัดเจนกับคำตอบของดรเอแล้วนะครับ เดี๋ยวมีโอกาสเรามาคุยคุยเรื่องนวัตกรรมกันใหม่จากสจลนะครับ
อืมค่ะขอบคุณมากค่ะ
ยินดีครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะค่ะ
ครับ
งานวิจัยหลายๆอย่างของสจลนะถ้าฟังแล้วบอกว่าทึ่งนะ ทึ่งนะว่าแบบอืมนี่คืองานวิจัยของคนไทยมันสมองของคนไทยนะที่ทำขึ้นและเราก็อยากจะเห็นการส่งเสริมที่ให้เกิดการพัฒนาในเชิงพาณิชย์ได้เพื่อมาช่วยเหลือเอ่อสังคมไทย
ครับ
ได้ใช้สิ่งของที่มันถูกกว่าการนำ